ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง ในยามเช้า แสงแดดอ่อนส่องลอดหน้าต่างเข้ามา ในห้องเรียน เงาไม้เพลิ้วไหวตามแรงลมเย็น มานีและมานะ นั่งอยู่เงียบๆที่โต๊ะของตน
สายตาของมานีเริ่มเปลี่ยนไป แววตาที่เคยจดจ่อกับหนังสือ บัดนี้สะท้อนประกายเล็กๆ แห่งความสงสัย อะไรกันนะ เธอพึมพำเบาๆ ราวกับเสียงของสายลม ดวงตาคู่นั้นส่องประกาย เหมือนดวงดาวเล็กๆกำลังส่องแสงกลางวา เอ๊ะ นั่นมันอะไรนะ แรงขับจากความสงสัยทำให้มานีโน้มตัวลง เธอค่อยๆ คืบคลานเข้าไปใต้โต๊ะของกล้าดี มันคือกระปุกออมสินใบเล็กจิ๋วขนาดเท่าฝ่ามือ ภายในมีเหรียญจำนวนหนึ่งกระทบกันเบาๆ ทุกครั้งที่ขยับ มานะ มาดูสิ มีคนทำกระปุกออมสินตกไว้
พวกเราพบกระปุกออมสินใบนี้อยู่ใต้โต๊ะของกล้าดีค่ะ พวกเขาค่อยๆวางมันลงบนโต๊ะอย่างแผ่วเบา พวกเราพบสิ่งนี้ค่ะ คุณครู
เข้าใจแล้วจ้ะ ครูจะประกาศตามหาเจ้าของ และฝากไว้ที่โต๊ะแจ้งของหาย
ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเล็กๆ ดังขึ้นท่ามกลางความเงียบสงบของห้องเรียน กล้าดี วิ่งเข้ามาหาคุณครูใบหน้าของเขา เปียกชื้นด้วยหยดน้ำตา ดวงตาแดงก่ำ สะท้อนบางสิ่งที่กำลังเจ็บปวดอยู่ข้างใน คุณครูครับ
กระปุกออมสินของผมหายไปแล้ว มันหายไปแล้ว
โอ้ กล้าดี ใจเย็นก่อนลูก ครูเจอกระปุกของลูกแล้ว อยู่ในห้องพักครู ใต้โต๊ะวางของ
ขอบใจนะ มานี มานะ
ระวังกระปุกของนายให้ดีนะคราวหน้า เธอกระซิบพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์เล็กๆ ไม่งั้นอาจมีใครเอาไปซ่อนไว้อีกก็ได้
ฮ่าฮ่าไม่ได้ซ่อนนะ มันหล่นไปเองต่างหาก
คุณครูยืนมองห้องเรียนอันมีชีวิตชีวา เด็กๆบ้าง ก้มหน้าอ่านหนังสือ บ้างลอบยิ้มพูดคุยกันเบาๆ แต่ในมุมหนึ่ง แววตาของครูจับจ้องไปยังมานีและมานะ รอยยิ้มอ่อนโยน ปรากฏขึ้นที่มุมปากของครู เป็นรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความรัก ความเข้าใจ และศรัทธาในหัวใจของเด็กๆ ความสงสัยคือกุญแจของการเรียนรู้ เธอคิดในใจ ขณะเดินผ่านโต๊ะเรียนแต่ละแถว อย่างเงียบงัน และอุ่นภายใต้แสงแดดที่ทอดลงบนกระดานดำ